อันพระคุณแม่นับคณาเกินกว่า อยากหาไหน พสุธาที่กว้างไกลยังไม่
เดี๋ยวขอแอน ไหนๆ ก็ไหนๆ วันนี้ขอบ้านต้องได้ย่างก๋านเลย
รวม
แต่เป๋นหยังเจ้า วันนี้เหมือนกับว่าเฮาได้มาปะกั๋นเนาะเจ้าเนาะ
นาที
สวัสดีกับคณะหน่วยงาน กศน. นะครับเนาะ ตี้มาร่วมโรงเรียนกับผู้สูงอายุวันนี้เนาะ
แสน
ประตูฮั้วหมู่ 4 ของเฮาเนี่ย ใก้ๆ นี่
จื้อเล่นเนาะเจ้า ป้อจื้อเล่น
ป้อสมเด็จ เสียงเล็กครับ ป้อนายเดช อยู่ในห้องเล็กนี่เนาะ
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอก
บ้านห้องไร่ครับ ขอบคุณครับ
ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี
ครับผม ปอลา พันแก้วครับ จื้อเล่นป้อเจริญ
อนันต์
อยู่บ้านเลขที่หมู่ 1 ครับ
ผู้ใดจะมีเสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกาย หาเงินส่งเสียเรียน
เจ้า ข้าเจ้าแม่วันเดช ใสสิทธิ์เจ้า อยู่ห้วยกันทา
จงอย่าลืมคิดทอดถึงกัน
สวัสดีค่ะ
ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบตนเหมือนร่มไทรใบแก่ แผ่เนื้อเสียงไว้ผ่านพ้นสักวัน เพียรเยี่ยมเยียน
สวัสดีค่ะ สายฝน มือหารค่ะ บ้านห้วยเรียบค่ะ
แม่คงจะอยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำระ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้า
อย่าทิ้ง
ละเอียด หมู่เตียน หมู่บ้านเลขที่ 166 หลังอนามัยทุ่งม่วน จากตำบลทุ่งว่า อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางค่ะ
อย่าคิดลืมแม่เมื่ แก่ชรา
กศน. ตำบล
ท่านเลี้ยง
หมู่บ้านท่าป่าซังเจ้า
ชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี่ น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
แล้วเฮามาเริ่ม เดี๋ยวเราจะขอแนะนำเลือกสีได้นะคะเนาะ ว่าจะเอาสีหยัง ก่อนอื่นต้องขอแนะนำอุปกรณ์นะคะเนาะ สำหรับท่านไหนสมมุติไปต่อยอดนี่นะคะเนาะ
อยากหา
อุปกรณ์ของเฮา ผ้าขนหนูนาโน ปกติผ้าขนหนู
สุธาที่กว้าง
แบบนี้ผ้าขนหนูธรรมดาตี้มันจะมีขนๆ แต่ตี้เฮาใจ๊ผ้าคัพเค้ก เฮาจะใจ๊ผ้าขนหนูนาโน ถ้าท่านไหนอยากจะไปต่อยอดนี่นะคะเนาะ จะเป็นผ้าขนหนูนาโน นาโนนี่คือจะบ่มีขน มีขนน้อยๆ เรียบๆ ถ้าว่าซับน้ำก็บ่ใค่ซับเต้าใดอะเจ้า จะเทียบกับตี้เป๋นแบบขนฟูๆ นี่บ่ได้ แล้วก็
ยามแม่
ถ้วยพลาสติก
อุ้มท้อง
แบบโดมนะคะเนาะ
แสนท
นี่แบบโดม
รมาน เมื่อลูก
กระดาษนะคะเนาะ
เกิดมา
ขยำขยำมาใส่ตรงนี้
แม่นั้น
เอาไอ้หัวนี้ใส่ลงไป มันจะได้นูนขึ้นมานี่นะเจ้า
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนเคียวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระใดแม่ให้ห่วงหา
ตามขั้นตอน
ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี
ต่อไป
พระคุณแม่นั้น
ตัวแหลมๆ ที่อยู่ด้านบน
เหลือที่ ผู้ใดจะมีเสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกาย หาเงินส่งเสียเรียน จงอย่าลืมคิดทดแทน
ใผเนี่ยบ่งามเตเนี่ยใหม่ได้นะเจ้า
ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่ม
เค้กนี่นะเจ้า จับหัวขึ้นมาเจ้า
แก่ แผ่เนื้อเศียร ไว้ผ่านพ้น สักวันคงเปลี่ยน คอยหมั่นเพียร เยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คงชะแง อยากแลเห็นหน้า แม้ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำฤดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคน
นี่ วันนี้เฮาได้ของชำร่วยปิ๊กไปบ้าน ก็เดี๋ยว
อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี่ น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว